ค่ะ สวัสดีค่ะแม่ๆ ค่ะ สวัสดีค่ะ เจอกันอีกแล้วค่ะกับดิฉันหมอลำเพชรา พระธาตุขามแก่นจงอางพลังซอดแจ้ง วันนี้มากับมอไซค์คู่ใจนะคะ เดี๋ยวจะพาขับรถชมบรรยากาศไปเรื่อยๆ นะคะ หลังวันฝนตกนะคะ ฝนตกหนักมากค่ะ ดูค่ะ น้ำเต็มไปหมดเลยค่ะนะคะ ตามทุ่งไร่ต่างๆ นะคะ น้ำขัง ดูค่ะ น้ำขังค่ะ น้ำเต็มไปหมดเลยค่ะนะคะ น้ำขังไปหมดเลยค่ะ เดี๋ยวอีกสักหน่อยจะได้กินหมกฮวกกันนะคะ จักหน่อยสิได้กินหมกฮวก สิได้สอนฮวก สอนแมงดากันค่ะ พุ้นน่ะ น้ำขังพี่น้องเอ้ย พุ้นน่ะ พุ้นน่ะ จนว่าล้นฝายพี่น้องเอ้ย เบิ่งแน่ น้ำเคิ่งลำห้วยเอาโลด เบิ่งแน่ พุ้นน่ะ น้ำจนว่าเคิ่งห้วยพี่น้องเอ้ย เบิ่งแน่พุ้น น้ำครึ่งห้วยเลยนะคะ จนถึงฝายกั้นน้ำนะคะ ดูค่ะ ปกติน้ำแห้งหมดเลย ไม่มีสักแอ่งเดียวค่ะ น้ำบ่มีจักบวกเดียวค่ะ อันนี้เคิ่งลำห้วยเอาโลดพี่น้อง เบิ่งแน่พุ้นน่ะ สะออนเนาะ โอ้ย น้ำแหม ฝนตกฝนมาเร็ว ฝนดีค่ะปีนี้ พาพี่น้องขี่รถเลาะเนาะค่ะ พุ้นน่ะพี่น้อง โอ้ย สะออนน้ำเนาะ บัดนี้ล่ะ บัดเขาเจ้าสิได้ลงฮุดไฮ่ฮุดนา เฮ็ดไฮ่เฮ็ดนาเนาะค่ะ อันนี้เดือนเมษาก็ฝนดีแล้วนะคะ ปีนี้นะคะ คาดว่าฝนจะดีอยู่นะคะ ปีนี้นะคะ พุ้นน่ะ โอ้ย น้ำแหมพี่น้อง สะออนน้ำ สะออนหยัง เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งเรื่อยๆ นำไฮ่นำนา นำอิหยังเนาะค่ะพี่น้อง พุ้นเบิ่งเนี่ยค่ะ พุ้นน่ะ น้ำจนว่าเคิ่งลำห้วยพี่น้องเอ้ย ฝนตกแฮงหลาย มื้อนี้สาวจงอางพาขี่รถเลาะค่ะ ชมธรรมชาติ ชมบรรยากาศหลังฝนตกนะคะ พุ้นน่ะพี่น้อง โอ้ย ดีแท้ พุ้นพี่น้อง นี่ และแล้วเราก็มาเจอตรงนี้ค่ะ สวัสดีค่ะคุณพ่อ สวัสดีค่ะคุณแม่ ป๊าดโธ่ คุณพ่อมาเฮ็ดดีแท้ เอางัวไปไสล่ะแม่ โอ้ งัวเข้าคอกในบ้านเนาะค่ะ มื้อนี้พี่น้องค่ะ บรรยากาศดีดีเนาะ เป็นตาเย็นดีแท้แม่ มาชมอันนั่นคุณแม่ค่ะ มาชมไฮ่คุณแม่ ชมนาคุณแม่ค่ะ โครงการ เพิ่นมีโครงการนี้เนาะ นี่ เพิ่งเริ่มโครงการนะคะ มึงเนี่ยพุ้นพี่น้อง ป๊าดติโทน้ำแม่ ถ้าอีกจักหน่อยหั้นมันเต็มมันก็สิแบบว่างามบักคักเลยนี่ น้ำก็สิใสบักคัก ลวดมาหมดพี้บ่แม่ ลวดออกมาหมดพี้บ่ค่ะ ป๊าดติโทเนาะ
เอาปลาเกี่ยวกันอยู่ต้นละพ่อนี่สา
ปล่อยปลาแล้วบ่คะแม่นี่
โอ้ย มีแต่ปลาธรรมชาติ
อ๋อ อันนี้นี่หยังนั่นแม่ บักเขือบ่นั่น
แม่น
ปลาบักเขือพี่น้อง พุ่นเห็นบ่ บักเขืออยู่ริมสระค่ะพี่น้อง นางงามหลาย นางได้กินน้ำกินหยังจากอันนั้นเนาะค่ะ นี่ เดี๋ยวสิพาพี่น้องมาเบิ่ง นี่ค่ะ โครงการหนึ่งตำบลหนึ่งกลุ่มเกษตรทฤษฎีใหม่ สระเก็บน้ำปริมาณดินขุด 1,800 ลูกบาศก์เมตร กระทรวงเกษตรและสหกรณ์ค่ะ นะคะ เฮ็ดดีคักค่ะ นี่คุณแม่กำลังปลูกผลไม้ค่ะ หมากม่วง แม่เอาอันนั้นมาปลูกเด้อค่ะ กำลังขุดใหม่ เพิ่งเริ่มโครงการเนาะพี่น้อง เดี๋ยวเราจะมาอัปเดตเรื่อยๆค่ะ จะมาเบิ่งเรื่อยๆนะคะ พุ่น ด้านพุ่นคุณแม่ก็จะใส่กล้วยใส่หยังไปเนาะค่ะ พุ่นค่ะ สิพาพี่น้องไปเบิ่ง เบิ่งบรรยากาศพี่น้อง โอ้ย จะมันดีหลาย ผู้ใดมีไฮ่มีนานี่เฮ็ดเลยเด้อค่ะ คันมีโครงการมาก็เฮ็ดนำเพิ่นโลดเด้อค่ะ ดีค่ะ ดีหลายพุ่น มีปลาบุบบับบุบบับบุบบับอยู่ ปลาธรรมชาติเนาะ พุ่นน่ะ สุดลูกหูลูกตาค่ะ สวยงามทีเดียวเชียว เอากล้วยมาปลูกเนาะ กันดินพัง บัดนี้ก็ปลูกแขมปลูกหยังลงไป ปลูกผลหมากรากไม้ลงไปเนาะค่ะ ปลูกบักเงาะ ปลูกหมากทุเรียน ปลูกหมากลองกอง หมากลำไย หมากอันอิหยังต่างๆลงเนาะ พี่น้องพุ่น ไก่เบิ่งพี่น้อง หมาบ่มายองบ่แม่ หมาบ่มายองบ่ ติ โอ้ย อยู่เฮือนนู่นน่ะ เลี้ยงเป็ด 15 ตัว บ่เหลือจักตัว พุ่นพี่น้องไก่ค่ะ เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งอีกอันหนึ่งที่สาวจงอางประทับใจ พี่น้อง ตอเปาะอยู่พุ่น เตาเผาถ่าน นี่ค่ะ เตาเผาถ่านแบบปั้นดินค่ะ ตาฮักคักพี่น้อง ว่าแม่นเตา ต่อเตาหลังตุงค่ะ เตาเผาถ่าน นี่ ตะเปาะอยู่ ปกติแล้ว <laughs> ห่าเทื่อก็สิมีหมามาออกลูกเนาะค่ะ หมาสิมาลักออกลูกยามมื้อนี้เนาะ นี่ เอาดินขึ้นมาจากนี่ค่ะ มาปั้นเป็นเตาเผาถ่านเนาะ พุ่น ตาฮักคัก ตะเปาะอยู่พี่น้อง นี่ เตา พุ่นน่ะ เสียงเขียดจะนาพี่น้อง ฝนตกแล้วบัดนี้ น้ำขัง เขียดจะนาก็สิมาไข่ค่ะ เดี๋ยวนางก็จะเป็นฮวก พุ้นน่ะ ไก่กำลังแล่น เข้าคอกลูกเข้าคอก พุ้นน่ะ พี่น้อง เสียงเขียดจะนาแหม เสียงฟ้าฮ้องตึมตั้มฝนหลั่ง เสียงฟ้าฮ้องตึมตั้มฝนหลั่งลงมา เสียงฟ้าฮ้องตึมตั้มฝนหลั่งมาทัน ฝนตกมามืดมัวเมาฟ้า นำคณะสิเมือบ้าน เขียดจะนาฮ้องออกแอก เหลียววอกแวกเบิ่งน้ำ สิเป็นคลื่นจังทะเล มองมาบ้านเห็นโนนตาลมืดจุ่มกุม เห็นแต่กอไผ่บ้านลายสายลายสายใบหุ่มมาห่อนำ ฟ้าวย่างจ้ำเข้าป่าสอนร้อน เสียงวอนวอนเล่ไล่ส่งเสียงแมงงวง เห็นเป็นพวงตัณหา หางนกยูงเหลืองอุยหุย เสียงคนคุยสิเข้าบ้าน เห็นแล้วสิต่าวเมือ อันจังสี่เพิ่นจะมาชาวนา ถึงเวลาสมควรสิต่าวลาเด้อค่ะ ฉันสิลาเด้อค่ะ สิขอลาไปก่อน ทั้งพ่อเฒ่าแม่ลูกอ่อน ฉันสิขอจากแล้ว ซุมป้ากะพ้องอา จักหน่อยนี้สิได้ย่างค้อมมอม ไปค้อมมอม ดังกระป๋อมง่อยไม้ ฉันสิไล่เมือบ้าน หนองไหลคำมืดจุ่มกุม เห็นแต่กอไผ่หุ่ม สิเมือบ้านก่อนละเด้อ สิลาแล้ว ก่อนละเด้อ ก่อนละเด้อ โอ้ยละน้อง เดี๋ยวมื้อรุ่นเฮาจะมาเบิ่งความคืบหน้าเนาะค่ะ พี่น้องเบิ่งพุ้นดอกคูณ เหลืองอุ้ยหุยอยู่พุ้นน่ะ สีสวยงามมากค่ะ พุ้นน่ะพี่น้อง โอ้ย สะออน น้ำกำลังมากำลังหลายกำลังมากเนาะ นี่มีสะดุ้งคุณแม่นี่ นี่ มีสะดุ้งด้วยนะคะ เดี๋ยวคุณแม่ก็จะมายกสะดุ้ง พุ้นพี่น้อง ตะเว็นกำลังสิลับสอดไม้ค่ะ กำลังสิลงดิน มึงแน่บรรยากาศดีแฮง งามแฮง ค่ะพี่น้อง พุ้นน่ะ เบิ่งสระเป็นตาเล่นน้ำดีคัก แต่ว่าหังเลิกสุดยอดเด้อนี่เด้อค่ะ เด็กน้อยห้ามมาเล่นเด็ดขาดนะคะ ห้ามมาลอยเล่นเด็ดขาดเด้อ พุ้น พุ้นพี่น้อง โอ้ย ดวงตะเว็นค่ะ กำลังลับฟ้าลับดินลับหมอก นี่ พี่น้องนี่ พู้นน่ะ นี่กล้วยหอมคุณแม่กำลังปลูกค่ะ นำคะน้าสิเมือบ้าน เขียดจะนาฮ้องออกแอก เหลียววอกแวกเบิ่งน้ำ สิเป็นคลื่นส่ำทะเล เสียงเขียดจะนาพุ้นพี่น้อง ฮ้องออกแอกออกแอกอยู่ ตะเว็นลับสอดใหม่ไปพุ้นสิต่าวคืน ฝนตกใหม่หงแล้ว จักหน่อยก็ไถฮุดแล้วนะคะ